มาก <chuckles>
เลย
ค่ะก็
คือเรามาช้าแต่เราก็มา
<laughs>
<laughs> คนอื่นเขาทำตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เออ
เออ
จริงๆงานนี้ต้องเกิดตั้งแต่เมื่อปลายปีค่ะ
ครับ
ค่ะ
อะฮะ
แต่ก็ไม่เสร็จแล้วเนาะก็เลย <laughs> พูดกันซื่อๆไม่เสร็จ
เหตุผลที่ไม่เสร็จก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่อะครับ
ค่ะเพราะว่ามันหลายสิ่งมากๆ
เออ
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ปีนี้
มีหลายโปรเจกต์มากที่วางไว้ตั้งแต่ในส่วนของคอนเสิร์ตของซี
ใช่
ปี
รีส์โชว์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันแตกลายไปยังไงบ้างครับเพราะว่ามัน
ไล่เรียงให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรยังไงบ้าง
สำหรับปีนี้ที่แน่ๆก็คือถ้าไล่ตามที่เมื่อกี้ดูกันก็คือจักรวาลพี่อ้อยพี่ฉอดก็ยังอยู่ครบนะคะสำหรับ
ค่ะ
Club Friday Show Club Friday The Series ตัวต่อตัวใดๆก็ยังอยู่ แล้วก็
จบ
Showbiz ค่ะ Showbiz ปีนี้ก็จะมี2โชว์ด้วยกันโชว์หนึ่งก็คือดา เป็นการ up stage นะคะ
จากรอบที่แล้ว
จากเมื่อปีที่แล้วซึ่งทุกคนเรียกร้องก็เลย
ค่ะ
เออ
กลับมาแล้วก็เปลี่ยนแขกรับเชิญใหม่หมดนะคะก็เป็นดากับ ซึ่งยังไม่บอกละกันว่าเป็นใครนะคะ
เฮ้ย
ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งชื่อThe Dream Chaser
อ่า
Concert ค่ะเป็นการรวบรวมเอาคนหาฝันคือนักร้องที่ประสบความสำเร็จจากเวทีประกวดเรียกว่าเป็นเด็กประกวดนะคะ ก็ ศิลปิน8คน8 คนค่ะวันนี้ก็ได้เจอกันได้ร้องเพลงกันมา
เยอะมาก
แล้วก็มาถึงซีรีส์ Original ปีนี้ก็5หรือ6นะ จำไม่ได้
<laughs> ก็จริงๆแล้วมีเรื่องทั้งหมดอยู่5เรื่องครับที่เป็น5เรื่องใหม่ก็เรื่องหนึ่งก็คือ สิงสาราตาย
สิงสารตายพอดีข้ามมาจบปีนี้
ตาม
อืม
ค่ะแล้วก็เริ่มเรื่องแรกก็คือ I Wanna Be Supta
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ไป
เดี๋ยวก็จะมี Chasing Love
Chasing Love คุณแฟนบ้านนอก CCC ก็คือ Class
Crush Crisis
Crisis
แล้วก็
แล้วก็ The Grim Lover ครับผม
The Grim Lover ค่ะ ก็พยายามตอบโจทย์ความต้องการของแฟนคลับที่เขาเรียกร้อง อยากเห็นอะไรอยากดูอะไรก็พยายามจัดให้ อยากให้แบบอยากดูซีรีส์ของครูพาเวลอยากดูหมีซอนที่
Comedy อะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนออกไปเป็น comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม รับฟังความคิดเห็นของแฟนคลับแล้วพยายามตอบโจทย์อยากให้มีโชว์ อีกครั้งหนึ่งกลับมาก็กลับมา
ก็มีแฟน
ค่ะ ซึ่งใดๆก็ตามแต่เหนื่อยมาก ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะคะเพราะว่า งานแต่ละงานมันเยอะเยอะอย่างแต่ละเรื่องจะเห็นว่ามันมีความเยอะในแต่ละรูปแบบอะค่ะมีทั้งแบบความเด็กใหม่ ก็มีทั้งความเด็กจิ๋ว
อืม
ก็มี
มีความ ต่างจังหวัด
เออ
<laughs> มีความ CG
หลากหลายขึ้นเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความต้องกำกับวัวควาย
เออ
กำกับไก่กำกับแมวอะไรเงี้
ค่ะ
ครับ
ยค่ะก็มีแล้วก็มีความ CG มากมายก็มีอะไรเงี้ยก็ดูเป็นความท้าทายหลากหลายมากในปี
ค่ะ
ซึ่งปีนี้ถือว่าครบรสเลยก็ว่าได้
อย่างปีนี้
ก็มีหลากหลายนะคะก็มีหลากหลาย
ค่ะ อืม
อย่างปีนี้เรามองตลาดยังไงบ้างเพราะเราแตกลาย BL กับ Girl Love อย่างชัดเจนมากเลยว่ามันจะต้องมีมาแบบเป็นรูปเป็นร่างเลย
ค่อยๆมานะคะ เรามาจาก Boy Love ก่อนเนาะเราค่อยๆขยับมา
อืม
Girl Love แล้วก็ได้น้องๆที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็50คนสำหรับ
อืม
เด็กเชนนะคะ
อืมอืม
อย่างในส่วนของคอนเสิร์ตอะค่ะหลายคนก็รู้สึกว่าอย่างการกลับมาของดานี่แบบ มันเริ่มประสบความสำเร็จมากจากปีที่แล้วเพราะปีนี้มันความคาดหวังปีนี้พี่ฉอดมีความกดดันยังไงบ้างคะ
เวลาเริ่มงานใหม่ทุกครั้งมันก็จะมีความจะเรียกว่ากดดันไหมก็เรียกแบบนั้นก็ได้อะค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่างานของพวกเราเป็นงานที่เริ่มต้นใหม่ทุกวัน ซีรีส์ทำสมมุติสิงสาราตายประสบความสำเร็จ เดี๋ยวก็จบแล้วค่ะ จบแล้วเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นงานเราเป็นงานที่นับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่กันทุกครั้งเพราะฉะนั้นมันเหนื่อย
อ่า
กว่างานที่แบบ บางคนก็ทำงานแล้วเขาทำทีเดียวแล้วทำได้อยู่ได้ตั้งนานเนอะแต่พวกพี่มันเป็นพวกทำแล้วก็เริ่มใหม่ทำแล้วก็เริ่มใหม่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เริ่มใหม่อะค่ะมันจะปนกันในความเครียด ในความกดดันแต่มันมีความสนุก
เออ
มันมีความสนุกมันมีความแบบ
ท้าทาย
ท้าทายสมมติว่าเอาเด็กๆอย่างคลาสคริสิตอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้องๆที่เราเห็นนั่นก็คือไม่เคยแสดงไม่เคยร้องไม่เคยเต้นไม่เคยเลยไม่เคยแต่งหน้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไปใช้เวลากับเขาจนกระทั่งอย่างที่เห็น ก็นั่นแหละค่ะมันคือความท้าทายและมันคือความสนุกอ่ะมันได้ใช้ชีวิตอยู่กับ เด็กๆที่เขามีความฝันเด็กๆที่เขามีความตั้งใจอยากทำงาน เราก็ให้โอกาสกันแล้วก็ลงไปแบบลุยกันแบบ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าที่ช้าๆเนี่ยก็อยู่กับสิ่งม่วนอยู่กับสิ่งเนี้ยค่ะ
แต่มันก็เป็นความสุขของคนที่ได้ทำนะครับ คือพอทำงานไปสักระยะหนึ่งเนาะ เราจะค้นพบแหละครับว่างานมันก็คืองานแหละ เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่รันใหม่ แต่สิ่งที่มันทำให้เราแบบสามารถแบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยความสนุก มันคือความสุข สิ่งที่เราเห็นนะวันนี้มันเหมือนแบบ เราเห็นตั้งแต่วันที่เขายังใหม่มากๆ ยังไม่เข้าใจ ยังไม่มีความรู้ แล้วเขาค่อยๆพัฒนาตัวเขาเอง ฟอร์มตัวเขาเองจนแบบวันหนึ่งเขาเริ่มทำออกมาได้ แล้วก็มีคนที่ เริ่มชอบเขา ค้นหาเขา support เขา เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ทุกๆครั้งอ่ะ มันไม่ได้เริ่มต้นที่เดิมสำหรับพี่ เหมือนว่าวันนั้นที่เราเริ่มต้น Pit Babe วันนี้เราเริ่มต้น The Grim Lover ครูพาเวลไม่ได้นับหนึ่งใหม่ แต่ว่าเขามาพร้อมกับทีมของเขาแฟนของเขา ซึ่ง จริงๆในการทำงานตรงนี้มันไม่แค่พวกพี่ที่เป็นเบื้องหลัง หรือน้องๆนักแสดงในการทำงานแล้วครับ พี่ว่า วันนี้การทำงานของเราอ่ะเหมือนเราทำงานอยู่กับน้องๆแฟนคลับอยู่กับคนดูของเราด้วย นั่นคือสิ่งที่มันทำให้เราต้อง เรียกว่าอะไรมันต้องทำให้มันดีขึ้น เพราะมันมาเพราะความคาดหวังแล้วก็เพราะเขาก็หวังอยากจะได้เห็นคนที่เขารักได้แบบสิ่งที่ดีได้แบบได้แสดงในบทที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้พูดถึงแก๊งนมผงเป็นยังไงบ้าง
นมผง แกงนมผง
เสียงแบบ
เป็นไงบ้างกับ
เอาอะไรแกง
เรือ
เด็กเรา
นมผง
อย่าเพิ่งนะ
คาดหวัง
3 ปีที่แล้วพูดถึง Pit Babe เสียงอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไรอาจารย์ก็ปล่อยให้ไปอยู่กับนั่นน่ะ
เริ่มใหม่เหรอ
บูชายัน7 คนไปจะอวสานวันศุกร์แล้ว เป็นไงบ้างกับแก๊ง
แรงมาก
ครับ
นมผงเราวางแผนหรือวางแผนกับน้องๆยังไงบ้างเพราะค่อนข้างที่เปิดตัวมาได้รับการตอบรับแบบวิวา
จริงๆสนุกมากค่ะการทำงานแก๊งนมผงต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่และท้าทายและทำให้ชีวิตของพวกเราดูแบบ
ใช่
ดู
กระชุ่มกระชวย
มัน
สดชื่นขึ้นมาก
น้องๆทำให้พวกพี่แบบ
ปวดหัวกระเดิม
reboot ตัวเองอีกครั้งอ่ะ
อ่า
เออ
เอาจริงๆคือย้อนกลับไปตอน Pit Babe เมื่อ3 ปีที่แล้ว กลุ่มน้องๆ Pit Babe 12 คนก็ทำให้พี่รู้สึกว่าแบบ โอเคกูได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้มัน
Begin again
เขาเด็กลงไปอีกมันเป็นอะไรที่เราห่างกับเราเยอะมากอะครับแต่ว่า
อายุน้อยเออ
พี่รู้สึกว่าความสดใสของเขาอะมันเป็นอะไรที่แบบ คนที่มัน ข้ามช่วงวัยนั้นมาแล้วอะ เราโหยหาเราคิดถึงและที่สำคัญคือเรายังจำได้ เรายังจำความสดใสของเราในวันนั้นได้แต่บางครั้งอะ เราลืมมันไปไง เราลืมเรามัวแต่ใช้ชีวิตแต่ว่าการทำ CCC อ่ะมันจะทำให้เราได้ย้อนกลับไปเห็นถึงแบบช่วงวัยของตัวเองเพราะเราเคยผ่านช่วงวัยนั้นหมดเลยครับความรักของเด็กในวัยที่เป็นแบบขาสั้นมัธยม ที่ว่าวันนั้นชีวิตของพวกเราทุกคนค่อนข้างจะ happy และบวกมีความสุขครับ
เราต้องนึกภาพอะค่ะตั้งแต่เราได้เจอเด็กๆตั้งแต่เขาเป็นแบบ เขาคือเด็กนักเรียนแต่งชุดนักเรียนมา
เออ
ค่ะ
สัมภาษณ์กับเราอะเราคุยกันคุยกันแล้วเราก็เลือกเลือกเลือกพวก
ค่ะ
ครับ
เขาในขณะที่เขายังทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วจนกระทั่งกว่าจะมาเป็นงานที่เราได้เห็นกัน
ค่ะ
ที่เราแบบ พยายามกับเขาแล้วแบบว่าสนุกสนานกับเขามาระยะเวลาหนึ่งอะค่ะมัน เอาจริงๆนะวันที่พี่เห็นตัว Pilot ตัดต่อเสร็จแล้วครั้งแรกอะน้ำตาไหลเลยอะ แบบโอ้ตายแล้วลูกฉันเหมือนลูกตัวเองเลยอะใช่ใช่
เหมือน เหมือนเล็กจริง
เขา
แบบน้ำตาไหลพี่เอสบอกทุกคนแบบน้ำตาไหลกันกับงานที่ออกมา
คือ มากันไกลมากจริงๆเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง คือ อย่างยูจีนหนึ่ง
ๆค่ะ
วันนั้นน่ะที่มา cast กันก็มาด้วยชุดนักเรียนขาสั้นอะไรเงี้ยครับก็จะมีการแบบว่าประกบแล้วก็ cast ก็คุยให้เต้นๆให้ทำอะไรกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็สั่งให้เขาทำลองทำนู่นทำนี่ดู
พี่ ก็จับเขา เต้น บอกว่ายืนคู่กับไอเดีย และไอเดียเขาก็เป็นเด็กแบบร่าเริงเขาเต้นเลยอะเต้นแบบเรียกอะไรนะโทษแบบเต้นเด้งใส่ก้นเด้งก้นเด้งก้นเด้งก้นอะไรเงี้ย
สายก้นอะ
ยูจีนหนึ่งยืนนิ่ง
เออ
ยูจีน เต้นสิลูกเต้นได้นะเต้น ไม่สุภาพครับ
ไม่ได้ครับมันไม่สุภาพ
พี่แบบ พี่หลงไหลในความหน้าตาและผิวพรรณของเขามากเลยนะแต่ในใจพี่แบบ ไหวไหมเนี่ย
เออ
<laughs> พี่อ่ะจะไหวไหมเนี่ยถ้าพี่จะเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาพูฟตัวเองเขามาอย่างที่เราเห็น
เออ เปลี่ยน
เขาเปลี่ยนตัวเองได้ไวมาก
ค่ะ
ไม่ถึงครึ่งปี ต้องยอมรับว่าน้องๆสมัยเนี้ยมีความสามารถอยู่ในตัวเขามีเซนส์อะไรที่ดีแต่ว่า พี่มองว่ามันเป็นความโชคดีของพวกพี่ด้วยอย่างหนึ่งเพราะว่าพวกพี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดจะมองน้องออกแต่ตอนนี้น้องทุกคนที่เราเลือกค่อยๆเลือกทีละคนทีละคนมาแล้วแบบ
ค่ะ
เราตั้งโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็ ใส่เขาเข้าไป
อืม
พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไม <laughs> เราฟุกอีกแล้ว
เออ
เราฟุกมากกับการที่ได้น้องกลุ่มนี้มาเพราะว่า ได้ทั้งเด็กที่มีความตั้งใจในการทำงาน มี passion ในการทำงานที่สำคัญ
มีทัศนคติทางบวก
อืม
mindset ดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจมากๆทุกวันนี้ครับอย่างบางคนแบบบอสเสือบ้านอยู่ชลบุรีครับ เขาต้องมาซ้อมที่ตึกเกือบทุกวันเลยนะครับ
ค่ะ
วันเว้นวันอะไรประมาณนี้ครับพอเลิกเรียนแล้วเขาก็มาเขาต้องเดินทางมาตลอดเวลา
อืม
ดีมาก
เราสัมภาษณ์เด็กๆไหม
เออ
สัมภาษณ์คนแก่
อ่ะไม่งั้น
นะ
เบื่อแล้ว
ใช่
ค่ะฝาก
มันจะมีงอกระหว่างทางไหมโปรเจกต์
นั่นเพิ่งแถลงไปแค่นี้
ไม่ใช่เพราะเด็กเราเยอะไงมันอาจจะมีแบบ
ให้เวลาพี่คิดนิดนึง
ให้ฝากเชน2000
ก็อาจจะมีครับแต่ว่าในโปรเจกต์ที่เราเห็นในวันนี้ครับอาจจะมีน้องๆนักแสดงบางคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ใน pilot ที่เห็นนะครับแต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวพอ develop ขึ้นไปปุ๊บมีบทที่เหมาะกับเขาก็จะถูกจับวางเข้าไปครับถามว่าโปรเจกต์ใหม่ๆในปีนี้หรอ ก็อาจจะมี ก็มีพูดคุยกันอยู่เพราะอีก part หนึ่งของเชนก็คือ งานเรียกว่ารับจ้างผลิตนะครับก็ ละครที่เรา เคยคิดถึงว่าเป็นลายเซ็นของเชนอะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่าในปีนี้แนวโน้มของละครไทยซีรีส์ไทยก็น่าจะคึกคักนะครับเพราะดูจาก
อืม
Request ที่ต้องการงานของเราแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ ก็น่าจะกลับมาเยอะ
ก็มีหลายๆโปรเจกต์ที่กำลังอยู่ในระหว่าง develop อะค่ะค่ะก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ฝากไว้บนเวทีแหละว่างานทุกงานที่ทำมันเหนื่อยมันหนักมันประกอบด้วยผู้คนมากมายทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะนะคะความตั้งใจก็คืออยากให้ทุกคนมีความสุขกันแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับงานของเชนปีนี้
ค่ะ อิ่มกันแน่นอนปีนี้
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
และพวกหนูๆก็จะมี ข่าวให้ไปทำ <laughs> พวกหนูก็จะมีงานมาทำข่าวกับพี่นะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับฝากน้องๆด้วยนะครับ
ๆฝากเด็กๆด้วยนะคะ
insert จ้า insert จ้า